แนะนำบทอัลฟัต บทนี้เป็นบทมาดานียะห์มี 29 โองการ ที่ความสนใจทางด้านการตราพระราชบัญญัติเช่นเดียวกับบทมาดานียะห์อื่นๆบทนี้ได้กล่าวถึงการทำสัญญาปรองดองที่ฮุดัยบียะห์ ที่กระทำขึ้นระหว่างท่านรอซูลกับพวกมุชริกีนในปีที่ 6 แห่งฮิจเราะห์ศักราช ซึ่งเป็นการเริ่มแห่งการพิชิตนครมักกะฮ์ เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้บรรดาผู้ศรัทธาได้มีอำนาจมีชัยชนะ มีความมั่นคงแข็งแรงมากยิ่งขึ้น มหาชนพากันเข้ารับนับถือศาสนาอิสลามเป็นจำนวนมาก บทได้กล่าวถึงการต่อสู้ของบรรดาผู้ศรัทธา และทำสัตยาบันอันฤทธิ์หวาน ซึ่งได้ให้สัตยาบันกับท่านรอซูล ว่าจะทำการต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์จนกระทั่งชีวิตจะหาไม่ และนับได้ว่าเป็นการทำสัตยาบันครั้งสำคัญยิ่ง ด้วยเหตุนี้อัลลอฮ์จึงประทานความสิริมงคลให้ และทรงโปรดปรานแก่บรรดาสาวกเหล่านั้น บทนี้ได้กล่าวถึงชาวอาหรับชนบทซึ่งหัวใจของพวกเขามีโรค และพวกมุนาฟิกีนที่เหลืออยู่ในเมืองไม่ออกไปร่วมทำสงครามกับท่านรอซูล พวกเหล่านั้นได้คิดร้ายต่อท่านรอซูล บทนี้ได้กล่าวถึงความฝันซึ่งท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฝันเห็นในขณะที่นอนอยู่ในนครบาดีนะห์ และท่านได้เล่าความฝันนั้นให้แก่บรรดาสาวกได้รับฟัง พวกเขาได้แสดงความยินดีกัน ความฝันนั้นก็คือว่าการเข้าสู่นครมักกะของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และบรรดามุสลิมด้วยความปลอดภัยและความอบอุ่น และความฝันนั้นก็ได้เป็นความจริง เพราะท่านรอซูลและบรรดาผู้ศรัทธาได้เข้านครมักกะในสภาพผู้ทำอุมเราะห์ ด้วยความปลอดภัยและความสงบ บทอัลฟัตถูกขนานนามเช่นนี้ เพราะอัลลอฮ์ทรงแจ้งข่าวดีกับบรรดาผู้ศรัทธาด้วยชัยชนะอันยิ่งใหญ่
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ
إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
แท้จริงเราได้ชัยชนะแก่เจ้าซึ่งเป็นชัยชนะอันชัดแจ้ง
ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
เพื่ออัลลอฮ์จะได้ทรงอภัยความผิดของเจ้าที่ได้ล่วงไปแล้ว และที่เกิดขึ้นภายหลัง และจะทรงให้ความโปรดปรานของพระองค์ครบสมบูรณ์แก่เจ้า และทรงชี้แนะทางแก่เจ้าคือทางอันเที่ยงตรง
وينصرك الله نصرا عزيزا.
และอัลลอฮ์จะทรงช่วยเหลือเจ้าด้วยการช่วยเหลืออย่างเข้มแข็ง
هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
พระองค์คือผู้ทรงประทานความเงียบสงบ ลงมาสู่จิตใจของบรรดาผู้ศรัทธา เพื่อพวกเขาจะได้เพิ่มพูนการศรัทธา ให้กับการศรัทธาของพวกเขา และเป็นสิทธิของอัลลอฮ์ คือไพร่พลแห่งบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดิน แล้วอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงรอบรู้ผู้ทรงปรีชาญาณ
ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما.
เพื่อพระองค์จะทรงให้บรรดาผู้ศรัทธาชายและบรรดาผู้ศรัทธาหญิง ได้เข้าสวนสวรรค์อันหลากหลาย ซึ่งมีแม่น้ำหลายสายไหลผ่านอยู่เบื้องล่าง โดยพวกเขาจะเป็นผู้พำนักอยู่ในนั้นตลอดกาล และพระองค์จะทรงลบล้างความชั่วของพวกเขาออกจากพวกเขา นั่นแหละ คือชัยชนะอันใหญ่หลวงณที่อัลลอฮ์
ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا.
และพระองค์จะทรงลงโทษแก่ผู้กลับกลอกชาย และผู้กลับกลอกหญิง และบรรดาผู้ตั้งภาคีชายและบรรดาผู้ตั้งภาคีหญิง โดยพวกเขาคิดร้ายต่ออัลลอฮ์ เหตุร้ายเหล่านั้นจงประสบแก่พวกเขาเถิด และอัลลอฮ์ทรงโกรธกริ้วพวกเขาและทรงสาปแช่งพวกเขาตลอดจนเตรียมนรกยานนำนั้นไว้สำหรับพวกเขาอีกด้วย มันเป็นทางกลับที่ชั่วร้ายยิ่ง
ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما.
และเป็นสิทธิของอัลลอฮ์ คือไพร่พลแห่งบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดินและอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงเดชานุภาพผู้ทรงปรีชาญาณ
إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
แท้จริงเราได้ส่งเจ้ามาเพื่อเป็นพยานและผู้แจ้งข่าวดีและผู้แจ้งข่าวร้าย
لتؤمنوا بالله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا.
เพื่อให้พวกเจ้าศรัทธาต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ และความช่วยเหลือเขารอซูลและยกย่องให้เกียรติเขารอซูลและแซ่ซ้องสดุดีพระองค์ทั้งในยามเช้าและยามเย็น
إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما.
แท้จริงบรรดาผู้ให้สัตยาบันกับเจ้านั้นเสมือนกับว่าพวกเขาได้ให้สัตยาบันกับอัลลอฮ์ พระหัตถ์ของอัลลอฮ์ทรงอยู่เหนือมือของพวกเขาฉะนั้นผู้ใดทำลายสัตยาบัน เสมือนกับว่าเขาทำลายตัวของเขาเอง ส่วนผู้ใดปฏิบัติตามสัญญาที่เขาได้มีไว้กับอัลลอฮ์โดยครบถ้วน พระองค์ก็จะทรงตอบแทนรางวัลอันใหญ่หลวงแก่เขา
سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا.
ชาวอาหรับที่เหลืออยู่ในเมืองจะกล่าวแก่เจ้าว่า ทรัพย์สินของเราและครอบครัวของเรา ทำให้เรามีงานยุ่งอยู่ดังนั้นได้โปรดขออภัยให้แก่เราด้วย พวกเขากล่าวด้วยลิ้นของพวกเขาโดยไม่มีอะไรในหัวใจของพวกเขา จงกล่าวเถิดมูฮัมหมัด ว่าใครเล่าจะมีอำนาจอันใดที่จะป้องกันพวกเจ้าจากอัลลอฮ์ หากพระองค์ทรงประสงค์ จะให้ความทุกข์แก่พวกเจ้า หรือพระองค์ทรงประสงค์จะให้ประโยชน์แก่พวกเจ้า แต่ทว่าอัลลอฮ์ทรงรู้ดีในสิ่งที่พวกเจ้ากระทำ
بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا.
หามิได้ พวกเจ้าคิดว่ารอซูลและบรรดาผู้ศรัทธาจะไม่กลับไปยังครอบครัวของพวกเขาเป็นอันขาด และนั่นได้ถูกทำให้เป็นที่เพลิดเพลินในจิตใจของพวกเจ้า และพวกเจ้าได้คิดร้ายและพวกเจ้าเป็นกลุ่มชนที่ชั่วช้ายิ่ง
ومن لم يؤمن بالله ورسوله إنا أعتدنا للكافرين سعيرا.
และถ้าผู้ใดไม่ได้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ แท้จริงเราได้เตรียมไฟลุกโชติช่วงไว้สำหรับผู้ปฏิเสธศรัทธาแล้ว
ولله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء وكان الله غفورا رحيما.
และอำนาจเด็ดขาดแห่งบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดินนั้นเป็นของอัลลอฮ์ พระองค์จะทรงอภัยให้แก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ และจะทรงลงโทษที่พระองค์ทรงประสงค์ และอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงอภัยผู้ทรงเมตตาเสมอ
سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا.
บรรดาผู้ที่เหลืออยู่ในเมืองจะกล่าวว่า เมื่อพวกเจ้าออกเดินทางไปยังกองทัพเฉลยที่ คอยบัต เพื่อไปยึดเอามา ก็จงปล่อยให้พวกเราออกติดตามพวกเจ้าไปด้วย พวกเขาประสงค์ที่จะเปลี่ยนคำตรัสของอัลลอฮ์ ต้องกล่าวเถิดมูฮัมหมัดว่า เจ้าจะติดตามพวกเราไปไม่ได้เป็นอันขาด เพราะอัลลอฮ์ได้ตรัสไว้ก่อนแล้ว พวกเขาก็จะกล่าวว่า หาไม่ได้ พวกเจ้าอิจฉาพวกเราเปล่าเลย พวกเขาไม่ได้เข้าใจอะไรเลยเว้นแต่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น
قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما.
จงกล่าวเถิดมูฮัมหมัดแก่ชาวอาหรับชนบทที่เหลืออยู่ในเมืองว่า พวกเจ้าจะถูกเรียกให้ไปร่วมต่อสู้กับกลุ่มชนที่มีกำลังคนเข้มแข็งกว่าพวกเจ้า จะต้องต่อสู้กับพวกเขาหรือให้พวกเขายอมจำนน ดังนั้นเมื่อเจ้าเชื่อฟังปฏิบัติตาม อัลลอฮ์ก็จะทรงประทานรางวัลอันดีงามให้แก่พวกเจ้า แต่ถ้าพวกเจ้าผินหลังหนี ดังเช่นที่พวกเจ้าได้ผินหลังหนีออกมาก่อนแล้ว พระองค์ก็จะทรงลงโทษพวกเจ้าอย่างเจ็บปวด
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار ومن يتول يعذبه عذابا أليما.
ไม่เป็นการลำบากใจอันใดแก่คนตาบอดและไม่เป็นการลำบากใจอันใดแก่คนพิการ และไม่เป็นการลำบากใจอันใดแก่คนป่วย แต่ถ้าผู้ใดเชื่อฟังอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ พระองค์จะทรงให้เขาเข้าสวนสวรรค์อันหลากหลาย ซึ่งมีแม่น้ำหลายสายไหลผ่านอยู่เบื้องล่าง ส่วนผู้ใดผินหลังออกพระองค์ก็จะทรงลงโทษเขาอย่างเจ็บปวด
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا.
โดยแน่นอนอัลลอฮ์ทรงพอพระทัยต่อบรรดาผู้ศรัทธา ขณะที่พวกเขาให้สัตยาบันแก่เจ้าใต้ต้นไม้ เพราะพระองค์ทรงรู้ดีถึงสิ่งที่อยู่ในจิตใจของพวกเขา และพระองค์จึงได้ทรงประทานความสงบลงมาให้พวกเขา และได้ทรงตอบแทนชัยชนะอันใกล้นี้ให้แก่พวกเขา
ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما.
และทรัพย์เฉลยอันมากมาย ที่พวกเขาจะได้รับ และปรากฏว่า อัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงเดชานุภาพผู้ทรงปรีชาญาณ
وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما.
อัลลอฮ์ได้ทรงสัญญาแก่พวกเจ้าซึ่งทรัพย์เฉลยอันมากมาย ที่พวกเจ้าจะได้รับ โดยพระองค์ทรงเร่งทรัพย์เฉลยที่คอยบัต อันนี้ให้แก่พวกเจ้า และพระองค์จะทรงยับยั้งมือของผู้คน พวกยะฮูด จากการทำร้ายพวกเจ้า และเพื่อมันการยับยั้งการทำร้าย จะได้เป็นสัญญาณหนึ่งแก่บรรดาผู้ศรัทธา และเพื่อพระองค์จะได้ทรงชี้แนะทางแก่พวกเจ้าสู่ทางอันเที่ยงตรง
وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا.
และทรัพย์สินเฉลยอื่นๆอีกที่พวกเจ้าไม่มีกำลังที่จะเอาชนะมันได้ แต่อัลลอฮ์ทรงล้อมพวกมันไว้แล้ว คืออาณาจักรเปอร์เซียและโรมันตะวันออก และอัลลอฮ์คือผู้ทรงเดชานุภาพเหนือทุกสิ่ง
ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا.
และถ้าบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาได้ต่อสู้กับพวกเจ้าพวกเขาก็จะหันหลังหนีอย่างแน่นอน และพวกเขาจะไม่พบผู้คุ้มครองและผู้ช่วยเหลือใดๆ
سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا.
นั่นคือแนวทางของอัลลอฮ์แก่บรรดาผู้ที่ล่วงลับไปแล้วแต่กาลก่อน และเจ้าจะไม่พบการเปลี่ยนแปลงใดๆในแนวทางของอัลลอฮ์
وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا.
และพระองค์คือผู้ทรงยับยั้งมือของพวกเขาออกจากพวกเจ้า และมือของพวกเจ้าออกจากพวกเขา ไม่ได้มีการสู้รบกัน ที่หุบเขาแห่งนครมักกะฮ์ หลังจากที่พระองค์ได้ทรงให้พวกเจ้า มีชัยชนะเหนือพวกเขา และปรากฏว่าอัลลอฮ์นั้นทรงรู้เห็นสิ่งที่พวกเจ้ากระทำ
هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما.
พวกเขาคือบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธา และปิดกั้นพวกเจ้าให้ห่างจากมัสยิดฮารอม และการเชือดสัตว์พลี ที่ถูกกักกันไว้ไม่ให้บรรลุสู่การเชือดของมัน หากไม่ใช่เพราะมีบรรดาผู้ศรัทธาชาย และบรรดาผู้ศรัทธาหญิง ซึ่งพวกเจ้าไม่รู้จักพวกเขา พวกเขาก็จะฆ่าพวกเขา แล้วก็จะเป็นเหตุให้เกิดโทษแก่พวกเจ้า เพราะพวกเขา โดยไม่รู้ตัว ทั้งนี้เพื่ออัลลอฮ์จะทรงให้ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์เข้าอยู่ในความเมตตาของพระองค์ หากพวกเขาแยกออกจากกัน แน่นอน เราก็จะลงโทษผู้ปฏิเสธศรัทธาในหมู่พวกเขาอย่างเจ็บปวด
إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما.
ขณะที่พวกปฏิเสธศรัทธาได้ทำให้ความหยิ่งยโสมีขึ้นในจิตใจของพวกเขา ซึ่งเป็นความหยิ่งยโสแบบสมัยแห่งความงมงาย อัลลอฮ์จึงทรงประทานความเงียบสงบของพระองค์ให้แก่รอซูลของพระองค์และแก่บรรดาผู้ศรัทธา และทรงให้พวกเขาตั้งมั่นอยู่บนคำกล่าวแห่งความยำเกรง โดยที่พวกเขามีสิทธิ์ ยิ่งต่อคำกล่าวนี้ และเหมาะสมคู่ควรยิ่งอีกด้วย และอัลลอฮ์นั้นทรงรู้ทุกสิ่ง
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا.
โดยแน่นอนอัลลอฮ์ทรงทำให้ความฝันนั้นเป็นจริงแก่รอซูลของพระองค์ แน่นอนพวกเจ้าจะได้เข้าสู่มัสยิดฮารอมอย่างปลอดภัย หากอัลลอฮ์ทรงประสงค์ โดยบางคนโกนผม และอีกบางคนตัดผม พวกเจ้าอย่าได้หวาดกลัวเพราะอัลลอฮ์ทรงรู้ในสิ่งที่พวกเจ้าไม่รู้ ดังนั้นพระองค์จึงได้ทรงกำหนดชัยชนะอันใกล้อื่นจากนั้นอีก
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا.
พระองค์คือผู้ทรงส่งรอซูลของพระองค์มาพร้อมด้วยทางนำที่ถูกต้อง และศาสนาที่แท้จริง เพื่อพระองค์จะทรงให้ศาสนาของพระองค์นั้นประจักษ์เหนือศาสนาอื่นทั้งมวล และพอเพียงแล้ว ที่อัลลอฮ์ทรงเป็นพยานว่ามุฮัมมัดเป็นศาสนทูตของพระองค์
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
มุฮัมมัดเป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์ และบรรดาผู้ที่อยู่ร่วมกับเขา เป็นผู้ที่เฉียบขาดต่อพวกปฏิเสธศรัทธา เป็นผู้เมตตาสงสารระหว่างพวกเขาเอง เจ้าจะเห็นว่า พวกเขาเป็น ผู้รวกวะ สุญูด โดยแสวงหาคุณความดีจากอัลลอฮ์ และความโปรดปรานของพระองค์ เครื่องหมายของพวกเขาจะปรากฏอยู่บนใบหน้าของพวกเขา เนื่องจากร่องรอยแห่งการสุญูด นั่นคืออุปมาของพวกเขา ที่มีอยู่ในคัมภีร์เตารอต และอุปมาของพวกเขา ที่มีอยู่ในคัมภีร์อินญีล ประหนึ่งเมล็ดพืชที่งอกหนอหรือกิ่งก้านของมันออกมา แล้วทำให้มันงอกงาม แล้วมันก็เติบโตแข็งแรง และทรงตัวอยู่ได้บนลำต้นของมัน นำความปลื้มปิติมาให้แก่ผู้หว่าน เพื่อที่พระองค์ จะสร้างความโกรธแค้นให้แก่พวกปฏิเสธศรัทธา เพราะพวกเขามุสลิม และอัลลอฮ์ ทรงสัญญาแก่บรรดาผู้ศรัทธา และกระทำความดีในหมู่พวกเขาว่า จะได้รับการอภัยโทษและรางวัลอันใหญ่หลวง